ตามวินัย อำนาจศีลอำนาจภาวนา หรือศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนาตัวนี้หวาน หวานไม่จืดไม่จาง ศีล ทั้งหอมทั้งหวานไปทั้งตามลมและทวนลม น้ำผึ้ง ถ้าจะว่าหอมแห่งรสชาติน้ำผึ้งเมื่อลมมันพัดมาไปทางไหนมันก็ไปทางนั้น แต่ว่าความหอมของอำนาจศีลอำนาจทานอำนาจภาวนา จะหอมทั้งตามลมและทวนลม หอมที่ไหนก็หวานที่นั่น หวานที่ไหนก็หอมที่นั่น หวานกับน้ำผึ้งเข้าใจไหมลูกที่หลวงปู่พูด เล็ก เขาจะเป็นผู้บอกผู้สอน ลูกเอง อะไรก็ขึ้นอยู่ที่เล็กขาดเหลืออะไรก็ ให้เล็ก พี่สาวคนสวยจัดสรรหาให้นะลูกนะ ที่พักที่อาศัยก็แล้วแต่เล็กที่จะจัดสรร อันหาที่พักที่อาศัยให้น้องนะลูกนะ จะเอายังไงจะน้องก็อยู่ยังไงก็ชอบยังไงก็ ค่อยดูแลน้องๆเอาถึงจะมีมากอยู่ กับผู้ที่อยู่ตั้งแต่เดิมๆจนมองแทบจะไม่เห็นแผ่นดินแผ่นฟ้าก็ตามแต่ลูกๆทุกคนก็ขอให้อยู่ในธรรมในวินัยอันเดียวกัน ลูกจะอยู่อย่างผาสุกเย็นใจในภพภูมิแห่งโลกพวกกายทิพย์ โลกจิตวิญญาณ ลูกจะไม่อดไม่อยากอะไร ความหวานในอำนาจแห่งศีลแห่งภาวนา ลูกจะรู้จักรสชาติมันเอง รสชาติแห่งศีลสมาธิปัญญาว่าจะหวาน กว่าน้ำผึ้งที่ลูกได้กินมา หรือจะหอมกว่าน้ำผึ้งที่ลูกได้กินมาหรือยังไงก็ลูกพิจารณาเอา ถ้าเป็นยังไงก็ค่อยบอกกับเล็กเขาหรือถ้าว่ามันหวาน สุดๆไม่เคยพบเคยเห็น ลูกอยากจะพูดให้องค์หลวงปู่ฟังเมื่อลูกได้ดื่มด่ำอำนาจศีลอำนาจภาวนาแล้วก็ค่อยบอกให้หลวงปู่ทราบนะลูกนะ